สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่เนาะค่ะเนาะ คำหล้าสิพาเข้าสวนค่ะ มาเบิ่งต้นไม้แล้ว คงอีได้เวลาบำรุงมันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ รอดพ้นจากน้ำท่วมแล้ว ก็อีมาดูแลบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยแด่ พอดีมาเบิ่งคลิปของอาจารย์กมลกับอาทองปานเขาทำคลิปไว้ให้เบิ่ง เกี่ยวกับการทำถ่านบำรุงดิน ใส่เป็นปุ๋ยต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยมีไฟ อยากลองทดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเข้ามาในสวนป่าเฮา ในสวนนี้คำหล้าก็ปลูกต้นไม้ยืนต้นไว้เต็มค่ะเนาะ มันก็ล้มตายไปก็มี ปลวกกินล้มหักตายไปก็เต็มค่ะ ก็เลยอีมาเผาถ่าน เตรียมสถานที่ค่ะ มีอุปกรณ์เตรียมพร้อมเนาะค่ะเนาะ เตรียมสิทำหลุมเป็นแอ่งกระทะตามคลิปวิดีโอที่เบิ่งนะคะ แล้วก็เอาไม้มาเผา หาเก็บไม้ในสวนนำหมู่นี้นะคะ มาเผา แล้วก็เอาไปเป็นพืชบำรุงดินเด้อค่ะ เอี่ยวถ่านนี่นะ แล้วก็เตรียมน้ำจาวปลวกมาหด หดถ่าน แล้วก็เฮาก็เตรียมเอาไปบำรุงดินเนาะค่ะเนาะ นี่ขั้นตอนแรกอีเตรียมหลุมก่อนเด้อค่ะ แล้วตั้งค่อยอย่างอื่นค่อยเบิ่งคลิปต่อไป ขั้นตอนการเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ อีเตรียมขุดหลุมแล้ว